ใครไปที่แถมเลือกใส่ได้ไหมได้ดิ ก็ถ้าเราจะเอา10 ใบ นะ ก็จ่ายแค่ครึ่งเดียวอะเอา10 ใบก็จ่ายแค่5 ใบแค่นั้นแหละเลือกใส่ไปได้เลย ดวงเอาช้อนมาใหม่คันเด้อนี่มี ว่าจะไม่กินของหวานแล้วนะเห็นนมถ้วยเอาหน่อย เอาไอ้นี่ออกหน่อยกะทิออกหน่อย นมถ้วยอร่อยด้วยเจ้านี้ อร่อยตรงกะทิอ่ะ เฮ้ยกับข้าวเสร็จยังว่าหิวข้าวอยู่แล้วเว้ย
ได้แล้วค่ะลูกพี่เอาเลยไหมคะ
หิวที่ไหน เมื่อวานไม่ได้กิน อ้าวเข้ากลุ่มกันยังเนี่ย ตัวเจวิ่งไปหน่อยล่ะตัวเจตัวไหนวะ
คนนะ
ฮะ
ไม่ต้องถามไปเจ๊กเอง
มาแล้วนี่
คนรู้คือ
สะเดาน้ำปลาหวานทำเองนะ เหมาะ ทอดไข่เจียวมาด้วย <coughs> ไม่มีปลาก็กินน้ำปลาหวานไข่เจียว เขาชอบมากคือตัวไอ้สาเลย แข้งมันดีอะ น้องแดงฮัชชา ใครเคยกินมั่งผักชีกินกับน้ำปลาหวาน แนวทางการผสมไก่อะ แนวทางยังไงดีอะ ต้องหาแม่ไก่จ่ายลูกเก่งให้เจอก่อนน่ะ มันถึงจะทำง่าย ถ้ายังหาแม่ไก่จ่ายลูกเก่งไม่เจอหรือหาสายพันธุ์ที่เราชอบไม่เจอเนี่ย มันก็คัดยากอะ แนวทางก็คือเอาไก่มาผสมกันน่ะ แล้วให้มันออกมาเก่งอะ เราจะต้องทำยังไงอะ เราก็ต้องหาสายพันธุ์ก่อน พอหาสายพันธุ์ได้ก็ต้องมาคัดการจ่ายลูก พอคัดการจ่ายลูกได้ ได้ตัวเมียจ่ายลูกเก่ง ทีนี้เราก็เลือกพ่อได้ เราก็เลือกพ่อที่จะผสมได้ ในการเลือกพ่อเราก็ต้องดูว่าเราชอบพ่อไหน ไก่ร้านมีทุกอาทิตย์ครับ แล้วผมก็เชื่อว่า 90% เขารับผสม ผักชีกินดีนะ อ๋อฉลามตัวไอ้แซมผ่านเลยใช่ไหม ตวงทำอะไรวะมึงอะ
ซื้อมาให้พี่นาย
โอ้โห นี่ ขนมออกไปก่อน แนวทางของท่านต้องเอาเป็นแบบอย่างนะ ก็ ของผมก็ ทำมาผมก็ประสบความสำเร็จนะ นี่มันต้องหาแม่ไก่จ่ายลูกเก่งให้เจอก่อน โอ้ย นี่แกงลูกชิ้นปลา เห็ด น้ำปลาหวาน ปลาทูมีไหมมีปลาทูทอดไหม <laughs>
ไม่มีเลยค่ะพี่
สิงห์เขื่อนปานที่เปิดจองตอนนั้นคู่ละ 5,000 นะครับคู่ละ 5,000 เข้ามาดูไลฟ์สดก็คุ้มแล้ว FC ขอบคุณครับ โหร้อน สิงห์เขื่อนปานยังไม่ได้เปิดจองนะครับไม่ได้เปิดจองเปิดจองไปแล้วมันเต็มไปแล้วนะ รอส่งอยู่ ปลาเค็มไหมมีปลาเค็มทอดไหม เดี๋ยววันนี้กินมือ เก็บเงินจะแบ่งตัวเมียมาทำสายครับผม
มีปลาเค็มไหม ปลาเค็มทอด
เฮ้ยรากผักชีมีจานใส่ไหม จอนเอ้ยดวง รากผักชีเดี๋ยวเผื่อเก็บไว้ทำอะไรได้ โอ้ต้มยำเห็ด มาดิเราจะสั่งมากินด้วยกัน
เดี๋ยว ตัวข้าวกิน
ดวง กินข้าวกับผัก ตัวเมียที่เขาเปิดสิ่งกับปลาไม่ได้แบ่งนะครับ ทำลูกขายอยู่คู่ละ 30,000 ฉลามคู่เกิดสิ่งเขื่อนปานเก่งมาก เห็นเตะตอน3 เดือนนะ แต่ไม่รู้ว่าพอเวลาเป็นหนุ่มแล้วมันจะเก่งแบบนี้มานะ สายปิ่นคีรีมีคู่ละ 2,000 นะ แต่ว่ามันจะติดกิฟเป็นสายปิ่นไปนะ จะติดกิฟเป็นสายปิ่นไป พี่ว่ากินข้าว
กินแล้วครับกินแล้วกิน
กินข้าวด้วยกัน
ครับไปก่อนเลยนะครับ
โอเคพี่ว่า
ครับครับ
เอาฟักวันนี้
เอาหมูมาส่งอะ
ครับ
จองในกลุ่มได้เลย เบียร์สวัสดี วันนี้ไม่มีเนื้อเลยมีแต่ผัก ดวงกินไม่เป็นเลยน้ำปลาหวานนะ เคยกินไหม ไม่กิน
ไม่เคย
นะ
มึงเคยกินสะเดาไหม
เคยครับ
มึงลองกินสะเดากับน้ำปลาหวานกูดิว่าเป็นไง หรือไม่ ได้เคยกินนะ
ไม่เคย
ลองดิ
ขมกับหวานมันแปลกๆ
มึงลองชิมยังว่ามันหวานยังไงอ่ะ
อยากกินเหมือนน้ำจิ้ม
เออ
มะม่วงน้ำปลาหวาน
เหรอ
สวัสดีไอ้ แล้วมึงจะบอกเฮ้ย อะไรวะทำไมมันมีรสแบบนี้อยู่ในโลกด้วย
ตรงนี้ปลาอย่างแกะใส่เลยนะเนาะ
ต้องมีถ้ามีปลาดุกย่างนะโอ้โหสุดยอด
ยิบ
อันนี้มันเปรี้ยวไปหน่อย ตอนกินข้าวอ่ะ
โอ้
ผัดชาปลาช่อน นี่ นี่ใส่ตัวถังมาดิ
ครับเรียกกำลังหิวเลย
เป็นไง พอกินได้ไหม เข้ากันไหม หรือไม่เข้า
ก็เข้าครับเหมือน น้ำจิ้มลูกชิ้นบุรีรัมย์ครับ
น้ำจิ้มลูกชิ้น
เดินยัง
นี่ครับ
เดินแล้วนะโอเค
ปลาช่อนเมื่อวานไปซื้อมา
แสงไม่กินข้าวเช้าอยู่ มันเคยแล้ว
อยากถ่ายรูปคู่สักครั้งหนึ่งยินดีครับยินดีไอตอนเอาข้างหน่อยเดี๋ยว พอกินกับน้ำปลาหวานแล้วกูกินข้าวได้เยอะ
นะครับ
อีกหน่อยอีกหน่อย โอ้ยเยอะอ่ะพอ นี่ครับกินข้าวครับ ผัดชาปลาช่อนเห็ดโคนผัดชาเห็ดโคนต้มแกงลูกชิ้นไข่เจียวน้ำปลาหวาน สะเดา ต้นหอมผักชี2,000ต้องเข้าไปจองในกลุ่มครับสวัสดีครับผู้ใหญ่ทอมบางเลน จองได้ถึงเดือนมีนาคมเลยนะคู่ละ 2,000 เนี่ย
เอารถนะ
ปลา
โอ้โห เอาตักข้าวมาเนี่ย
ครับครับ
มากินด้วยกันดิ
ครับพี่ครับ
ไอ้ดวงไม่ชอบน้ำปลาหวาน
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
กินไม่เป็น
ครับอ๋ออันนี้ตำบานเป็นน้ำจิ้มลูกชิ้นใช่ไหม
คล้ายๆ เขาจะเคี่ยวนี่ครับนี่
จิ้มลูกชิ้นมันต้องเค็มกว่านี้ นี่น้ำปลาหวาน